สวัสดีค่ะ KNCraZy เองนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ขวัญก็จะมารีวิว mod กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมารีวิว mod นะคะ Fairy Mod นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น mod เจ้าตัวน้อยเพื่อนรักนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ น่ารักดูดิเกาะบนหัวได้ด้วยอ่ะไอ้ฮีน่ารักหันหน้ามานี่จิอ่า ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเล็กๆนะคะ ที่จะสามารถอยู่เป็นเพื่อนเราได้นะคะ แล้วก็จะสามารถช่วยเราทำงานแล้วก็ฆ่าซอมบี้หรืออะไรพวกนี้นะคะ จากอันตรายต่างๆนั่นเอง มา มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ อ่า ซึ่งขวัญก็มีอยู่สามตัวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันอีกตัวนึงละกันนะคะ โดยการ spawn ก็จะมีไข่นี่นะคะ spawn เออ โอเค spawn spawn ไม่รู้ อ่ะ ตัวนี้มันเราไม่สามารถเลี้ยงได้หรือเปล่า เดี๋ยวดู อ่ะ ได้ด้วยเหรอ เยี่ยม โอเคค่ะ ตัวนี้ก็ดูน่ารักดีนะคะ ตัวนี้มันจะปายา ยาน่าจะเป็นยาเพิ่มเลือดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อันนี้ขวัญยังไม่เคยลองเล่นแบบโหมดธรรมดานะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาตั้งชื่อให้เขากันก่อนดีกว่า โดยใช้ paper ธรรมดานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน ในการสั่งให้เขานั่งนะคะ ก็คือทำการคลิกขวาแล้วกด shift นั่นเองค่ะ คลิกขวากด shift คลิกขวากด shift นั่งแล้ว โอเคค่ะ ตอนนี้เขานั่งแล้ว เราก็สามารถ เออ เปลี่ยนชื่อเขา โอเคค่ะ เราก็เปลี่ยนชื่อเขาเป็นขวัญแล้วกัน ใส่แว่นด้วย โอเคค่ะ ชื่อขวัญนั่นเองอะเป็นไง น่ารักไหม ตอนนี้มีชื่อ เค เอ็น มีชื่อ Love แล้วก็ชื่อ Lovely นั่นเองนะคะ <laughs> เยอะเหลือเกิน อ่ะ อันนี้นะคะ ส่วนอันนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงทรงผมเขาได้ด้วยนะคะ เราเราอยากจะเปลี่ยนทรงผมก็ได้นะ เดี๋ยวดู อืม อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น เอ่อ เหมือนมัดสองจุก อันนี้ก็เป็นเหมือนผมสั้นๆหน่อย สองจุก twin tail อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ก็ทรง ทรงนี้น่ารักดีกว่า ทรงนี้น่ารักกว่า <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็เราจะสามารถใช้งานเขาได้ อะ เดี๋ยวคลิกให้มันยืนก่อนละกัน ส่วนถ้าคลิกเดียวนะคะ คลิกขวาคลิกเดียวคือให้เขาอยู่บนหัวเรานั่นเอง อ่า เวลาเขาเราจะพาเขาไปไหนก็ได้นะคะ โอเค ลงลงลูก <laughs> โอเคค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะให้ เราจะมาลองสั่งคำสั่งเขาดีกว่านะคะ ว่าสั่งกันยังไงนะคะ โอเคนะคะ โดยการใช้กล่องนั่นเองค่ะ กล่อง โอเค เราจะใช้กล่อง อ่ะ ระวางกล่องไว้นะคะ แล้วก็ อืม เราจะให้เขา อ่ะ หาไม้ไม่ให้เรา ไม่ใช่ไม้สิ หาพวกเนี่ย ขุดหญ้า ขุดดอกไม้อะไรประมาณนี้ ตัดดอกไม้อะไรแบบนี้ แล้วก็วางที่ขุดไปนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาวาง อ่า ป้ายชื่อนั่นเองนะ เราจะให้ใครทำดี เราจะให้ อ่า ขวัญทำแล้วกันค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวขวัญทำไม่ได้ ลืมไป ต้องให้ Lovely แล้วกันค่ะ Lovely โอเค เราจะสั่ง Lovely ให้เขาทำงานแถวนี้นะคะ ซึ่งไหน Lovely อ่ะ ทั้งสองคนนี้ชื่อ Love เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าเขาฟังคำสั่งแล้วเขาจะเป็นสีเขียวเห็นปะ ตัวแอดมันจะเป็นสีเขียวค่ะ โอเค ทุบต่อเร็ว ต่อเร็ว ต่อเร็ว ขวัญมานี่ เอ้ย เลิฟลี่มานี่ อ่ะ ทุบ ต่อต่อ อ่า โอเคค่ะ เนี่ย ประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะทุบของแถวบริเวณที่เราปักป้ายให้นั่นเองนะคะ นะ แล้วเขาก็จะเอาของมาใส่ในกล่องให้เรา เป็นไง เราไม่ต้องทำเองก็ได้ไง เออ ใช้เพื่อเราทำก็ได้ไง ประมาณนี้นะคะ โอเค ต่อไปเราจะไปดู เอ่อ การตัดต้นไม้นั่นเองนะ ต้นไม้นะคะ ตัดต้นไม้ก็เหมือนเดิมค่ะ อ้าว วางแค่กล่องเดียวพอ <laughs> โอเค แล้วก็ใส่ขวานเข้าไป อ้าว กำกดผิดไง มือลั่นไง โอเคค่ะ แล้วก็ใส่ขวานเข้าไปนั่นเอง แล้วก็ปักป้ายเหมือนเดิม เดี๋ยว อันนี้เราจะมาใช้ตัว เค เอ็น สิบสอง แล้วกัน โอเค ปักป้ายไปนะ ก็เขียนไปนะ เค เอ็น สิบสอง โอเค จอน ไหน เค เอ็น สิบสอง มานี่แล้วลูก อ่า เขากำลังรับคำสั่ง ไปเร็ว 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 อ่า ชื่อขึ้นสีเขียวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องมารอดูนะคะ ว่าเขาจะมาตัดให้เราหรือเปล่า คือมันแล้วแต่บางทีไง บางทีอาจจะฟังคำสั่งบ้าง หรือแบบอาจจะช้าหน่อยกว่าจะตัดอะไรประมาณนี้ มานี่แล้ว มานี่แล้ว มานี่มาตัดหญ้าแล้ว เอ้ยไม่ใช่ตัดหญ้า ตัดไม้ เร็วเราตัดไม้ ตัดไม้ โอเคค่ะ ตัดให้ด้วย เป็นไงล่ะ โอเคค่ะ ไม้มันก็จะมาอยู่ในกล่องนั่นเอง เยี่ยม โอ้ น่ารักอะ น่ารักตัวเล็กๆ แถมมีประโยชน์ด้วยนะคะ โห มันชอบบินหนีขวัญน่ะ คือตอนแรกมันก็อยู่กลุ่มๆแถวเนี้ย แล้วมันก็เดินบินหนีไปไหนแล้วไม่รู้ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นตัวเป็นกลุ่มนั่นเองค่ะ ก็จะมีแบบ ก็จะมีแบบหลายๆแบบให้เลือกอะ แบบมันจะมี normal มีแบบ อย่างตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวนี้น่ารักดีนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงเขายังไงดี เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลองเอาพวกคุกกี้ให้เขากินดูดีกว่าค่ะ ไม่รู้เขาจะชอบใจหรือเปล่า นั่นแสดงว่าไม่ได้นั่นเองนะ ซึ่งมันจะมีควีน มันจะมีอะไรหลายอย่างนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าต้องให้อะไรเขากินเหมือนกัน ไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบอย่างแรงเลยนะ <laughs> เขาไม่ชอบอย่างแรงเลยนะ ไม่กินค่ะ ไม่กิน หยิ่งหยิ่งไม่กิน ถ้าเป็นหัวไม้อย่างเงี้ย กิน ใช่ไหม เอาไม่กิน โอเค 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 เราปีกตัวห่างจากเขาดีกว่านะคะ เพราะเขาเป็นกลุ่มใหญ่เกินไปนะ โอเค เรากลับมาจุดเดิมของเรากันดีกว่า มานี่แล้ว พักพวก โอเคนะคะ กลับกันมาต่อกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนนะคะ เราจะมาดูว่า เอ่อ เพื่อนรักของเราทั้งสี่คนนี้นะคะ จะช่วยเรา เอ่อ ในการ เอ่อ ให้รอดปลอดภัยจากพวกซอมบี้หรือเปล่านะคะ เรามา เอ่อ สปาซอมบี้กันก่อนดีกว่าค่ะ โอเค ตอนนี้ซอมบี้ เอ่อ เขายังไม่ทำอะไรนะคะ เพราะซอมบี้ยังไม่โดนตัวเรา แต่ถ้าเกิดซอมบี้ตีเราเมื่อไหร่นะคะ ไฟเลย ไฟเลย อ่ะ ตีนะคะ ตีไหม ตีไหม ไม่ตีอ่ะ ตีดิ ตี ตีเลย อ่า โอเคค่ะ เลิฟลี่ตีนะคะ ซึ่งเลิฟลี่ช่วยเรานั่นเอง อู้ อู้หูโอเคค่ะ เลิฟลี่ช่วยเราตัวนี้ทำอะไรได้อะ ปายาให้เราเหรอ ว่าไง มานี่ อ้าว ไม่ใช่ตัวของเรานี่ เอ้า แล้ว เออขวัญขวัญ ขึ้นแล้วลูก โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีนะคะ อันนี้คราวนี้เอาเป็น skeleton แล้วกัน ยายาบินไกลๆหน่อย บินไกลๆหน่อย เอาสเกลมาแล้ววู้ฮู้ฮู้ฮู้โอ้ my god โอ้ my god <laughs> อ้าวโอ้สเกลทำอะไรเขา จัดการมาสิลูก โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ อ่าโอเค เลิฟลี่แทงอีกแล้วนะ เลิฟลี่ช่วยเราอีกแล้ว เร็วเร็วเลิฟลี่ อ่า เยี่ยมค่ะ แสดงว่าตัวนี้มันไม่มีหน้าที่ในการเอ่อไฟนั่นเอง ส่วนตัวนี้ก็ เหมือนยาอะไรสักอย่างอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ยายาคือยาอะไรเหรอ มันน่าจะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งเลิฟลี่น่าจะเป็นสายแท้งนั่นเองเป็นสายที่แบบมาช่วยเราตีได้ในประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามดูนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปกันก่อนดีกว่านะคะ mod นี้ก็น่ารักดีนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมโหลดกันไปเล่นแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย